เอาละครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ครับ เดี๋ยวมาพูดคุยกันนะฮะในเรื่องของนวัตกรรม และก็เทคโนโลยีของมนุษย์นะครับ เรายังอยู่กันใน part ของ การวิวัฒนาการของมนุษย์อยู่นะครับผม ผมตั้งใจจะทำประมาณ เจ็ด part นะครับทั้งหมดเนาะ แล้วมันก็จะมีแตกย่อยออกมาอีกนะครับ ก็จะเป็น หัวข้อปลีกย่อยในแต่ละคลิปอีกนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ โอเค ผมเปิดสคริปต์แป๊บหนึ่งนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ย การ ค้นพบนะครับ แล้วก็นวัตกรรมทางเทคโนโลยีเนี่ย มันมีบทบาทสำคัญอย่างมากนะครับ ในการพัฒนาประวัติศาสตร์ของมนุษย์ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมจะพยายามแยกนะหัวข้อเหล่านี้ออกมาเป็น สาม หัวข้อหลักๆนะนั่นก็คือการค้นพบ และนวัตกรรมที่สำคัญในประวัติศาสตร์ สองก็จะเป็นการพัฒนาเทคโนโลยีและก็วิทยาศาสตร์นะครับ ส่วนข้อที่สามก็จะเป็นผลกระทบของเทคโนโลยีสมัยใหม่ต่อชีวิตประจำวัน คราวนี้เนี่ย เราก็มาเจาะกันทีละหัวข้อนะครับ ในเรื่องของการค้นพบนวัตกรรมที่มันเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์นะครับ ก็จะมีไฟนะฮะ การเกษตร ล้อ การพิมพ์ และก็ไฟฟ้านะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาพูดถึง ห้า ข้อย่อยอันนี้ก่อนนะฮะ ไฟเนี่ยแน่นอนว่ามันเกิดขึ้น เมื่อนานมาแล้วนะครับ แต่ว่าเราเพิ่งจะมีการควบคุมไฟได้เมื่อประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านปีที่แล้วนะครับ เราเริ่มควบคุมไฟ เราเริ่มนำไฟมาใช้ประโยชน์นะครับ ในการสร้างความอบอุ่น การปรุงอาหารนะครับ แล้วก็ป้องกันจากสัตว์ป่านะครับ ใช้ในการทำเป็นแสงสว่างในเวลากลางคืนด้วยนะครับ ก็สิ่งเหล่านี้เกิดจากไฟ ก็เถิบมาอีกครับ เนื่องจาก เรา ได้ล่าสัตว์นะเก็บของป่าในเมื่อก่อนนะครับ แต่ เมื่อยุคสมัยมันเปลี่ยนไปนะครับ เราไม่ค่อยจะมีเวลาอาจจะขี้เกียจนะครับ ไม่ไหวแล้วเนาะ แทนที่เราจะวิ่งไปหามันเนี่ย เราปักหลัก เลี้ยงมันปลูกมันเลยดีกว่าไหมนะครับ การวิวัฒน์แบบนี้ก็เกิดขึ้นมานะครับ เมื่อหนึ่งปี ไม่ใช่หนึ่งปี เมื่อ หนึ่งหมื่น ปีก่อนคริสตกาลนะครับ นำไปสู่การตั้งถิ่นฐานถาวรนะครับ แล้วก็การพัฒนาอารยธรรม การปลูกพืช และก็การเลี้ยงสัตว์เนี่ยก็ทำให้มนุษย์เนี่ยสามารถสะสมอาหารนะครับ และก็สร้างชุมชนที่ซับซ้อนขึ้นมาได้นะครับ พอมีพอมีชอช้างมาตายตรงนี้ทักทีนะ พอมีชุมชนขึ้นมาแล้วเนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือก็จะมีการขนส่งใช่ไหมคนก็เริ่มย้ายไปย้ายมาเนาะ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็เป็นเรื่องปกติที่เราจะเคลื่อนย้ายกันนะครับ แต่ว่าสมัยเมื่อก่อนเนี่ย ยากมากเนาะ ก็ต้องมีสิ่งที่มาทุ่นแรงนะครับ ก็ทำให้เราค้นพบนวัตกรรมอย่างหนึ่งขึ้นมาก็คือล้อนะฮะ การประดิษฐ์ล้อเนี่ยเกิดขึ้นประมาณ สามพันห้าร้อย ปีก่อนคริสตกาลนะครับในเมโสโปเตเมีย เป็นนวัตกรรมที่เปลี่ยนแปลงการขนส่งนะครับแล้วก็การค้าขาย ล้อเนี่ยช่วยให้การเคลื่อนย้ายสิ่งของหนักๆนะฮะเป็นไปได้ง่ายขึ้น และก็รวดเร็วยิ่งขึ้นเนาะ กระเถิบขึ้นมาอีกครับ ล้อเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า เป็นการประดิษฐ์แท่นพิมพ์นะครับ การพิมพ์ก็เกิดขึ้น ซึ่งแท่นพิมพ์นี้เนี่ยก็ถูกสร้างขึ้นมานะครับ โดย โกทันเบิร์กนะโยฮันโกทันเบิร์ก ใช่ไหมแป๊บหนึ่งนะ โจฮานกูเทนเบิร์กนะ โจฮานกูเทนเบิร์กชื่อนี้นะเขาคือคนที่ผลิต แท่นพิมพ์ขึ้นมานะครับในปี หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเก้า นะครับ ซึ่งพอผลิต แท่นพิมพ์นี้ขึ้นมาได้แล้วเนี่ย หนังสือนะครับหรือว่าเอกสารสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆก็สามารถผลิตได้จำนวนมากนะครับ แน่นอนว่าเมื่อมันผลิตได้แล้วก็มีจำนวนมากมายราคามันก็ต้องถูกนะครับ คราวนี้ความรู้เนี่ยก็เข้าสู่ ผู้คน เยอะมากๆนะครับในยุคนั้น เป็นการฟื้นฟูใน เป็นการฟื้นฟูวิทยาการในยุคเรเนซองส์ด้วยนะครับ กระเถิบมาอีกครับก็จะเป็นเรื่องของนวัตกรรม ไฟฟ้าครับ การค้นพบและก็การนำไฟฟ้ามาใช้นะครับในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า โดยนักวิทยาศาสตร์นะครับก็จะมีมาเชล ฟาราเดย์และก็โทมัสเอดิสันเนาะ ไฟฟ้าเนี่ยก็กลายมาเป็นแหล่งพลังงาน ที่ใช้ในการขับเคลื่อนเครื่องจักรนะครับแล้วก็ เครื่องใช้ไฟฟ้า และก็แสงสว่าง ในชีวิตประจำวันของเราได้นะครับ จากเมื่อก่อนเมื่อตะวันลับฟ้าปุ๊บนะครับเราต้อง หลับนอนแล้วนะครับ ไม่สามารถที่จะเดินทางได้เพราะว่าไม่มีแสงไฟแต่ เมื่อผ่านพ้นช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า นะครับ ไฟฟ้าก็เกิดขึ้นอย่างแพร่หลายอย่างมากนะครับบนโลกใบนี้ อ่ะ part ที่หนึ่งก็จบไปนะครับการค้นพบและก็นวัตกรรมที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ คราวนี้มาสู่ part ที่สองครับก็คือการพัฒนาเทคโนโลยีและก็วิทยาศาสตร์นะครับ การปฏิวัติอุตสาหกรรม ก็เกิดขึ้นนะครับในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบแปด เนาะ ถึงต้นช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า นะครับก็เป็นช่วงที่เกิดการเปลี่ยนแปลงจากเศรษฐกิจ เกษตรกรรมนะครับไปสู่เศรษฐกิจยุคอุตสาหกรรม การพัฒนาเครื่องจักรไอน้ำนะครับและก็โรงงานผลิตก็ช่วยเพิ่มกำลังการผลิตแล้วก็ส่งผลให้เกิดการขยายตัวของเมืองและก็การขนส่งนะครับ กระเถิบมาอีกก็จะมีการค้นพบสิ่งที่เรียกว่า ดี เอ็น เอ นะครับในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม นะครับก็ผ่านมาแล้วประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด ปีนะครับโดยเจมส์ดีวัตสัน และก็ฟรานซิสคริกนะครับ ค้นพบโครงสร้างของ ดี เอ็น เอ ซึ่งก็เป็นรหัสพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตนะครับการค้นพบนี้นำไปสู่ความเข้าใจในชีววิทยา และก็การพัฒนาทางการแพทย์เช่นการรักษาโรคทางพันธุกรรมนะครับและก็การวินิจฉัยเกี่ยวกับการตัดต่อยีนด้วยนะครับก็เกิดขึ้น ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ คราวนี้กระเถิบมาอีกครับก็จะเป็น ยุคของเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็อินเทอร์เน็ตเนาะการพัฒนาคอมพิวเตอร์เนี่ย ก็เกิดขึ้นนะครับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ ก็แน่นอนว่าอยู่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองใช่ไหม การพัฒนา คอมพิวเตอร์ก็เกิดขึ้นมานะครับจากนั้นเนี่ย กระเถิบมาอีกประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปีนะครับ การเปิดตัวของอินเทอร์เน็ตก็ได้เกิดขึ้นนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางข้อมูลข่าวสารการสื่อสารและก็ธุรกิจ คอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็ช่วย ให้การทำงานนะครับที่สลับซับซ้อนและก็การติดต่อสื่อสารทั่วโลกนะครับเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วและก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นไปอีกเนาะ อ่ะ part ที่สองก็จบไปนะครับต่อไปเป็น part ที่สามครับ ผลกระทบของเทคโนโลยีสมัยใหม่ต่อชีวิตประจำวันของพวกเรานะฮะ แน่นอนว่าเมื่อเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับคืบคลานเข้ามา ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของชีวิตประจำวันของมนุษย์ ในหลายๆด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารการทำงานหรือแม้แต่การพักผ่อนนะครับ เมื่อก่อนเนี่ย ใน ยุคสมัยของการปฏิวัติอุตสาหกรรมนะครับ ตอนที่เราไปทำงานนะครับตื่นเช้ามาเราไปทำงานประมาณแปดโมงเช้านะครับแล้วก็เลิกงานประมาณสี่โมงเย็นหรือห้าโมงเย็น เลิกงานก็คือจบกันนะครับเจ้านายไม่มีสิทธิ์มาทวงงานเราได้นะครับแต่ทุกวันนี้ด้วยความที่เราสามารถติดต่อสื่อสารกันได้ตลอดเวลานะฮะ เจ้านายก็สามารถติดตามทวงถามงานที่เขาสั่งได้ตลอดนะครับทุกครั้ง ถึงแม้ว่า มันจะเป็นเวลาที่ เราได้พักผ่อนแล้วนะครับเราเลิกงานแล้วเราอาจจะหยุดทำงานไม่ได้นะครับเราก็ยังต้องทำงานตลอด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  เพื่อที่ว่าจะได้มีชีวิตรอดต่อไปนะครับเพราะฉะนั้น การทำงานในลักษณะนี้เนี่ยมันก็คงจะหนีไม่พ้น การทำให้ชีวิตเนี่ย ให้มัน balance ให้ได้เนาะระหว่างเออเนี่ยเราเริ่มจะทำงานหนักเกินไปหรือเปล่านะฮะ เราต้องหาเวลามาพักผ่อนซะแล้วนะครับหรือบางคนก็อาจจะพักผ่อนเยอะเกินไป จะต้องเจียดเวลามาทำงาน ซะบ้างนะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่เป็นผลกระทบนะครับที่เกิดขึ้นในยุคสมัยที่เป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างทุกวันนี้เนาะ ก็คงจะหนีไม่พ้นการสื่อสารนะครับสมาร์ทโฟนโซเชียลมีเดีย ได้เปลี่ยนแปลงวิถี ที่เราเนี่ยได้ติดต่อสื่อสารกับผู้อื่นนะครับการเข้าถึงข้อมูลขณะที่ผู้คนเนี่ยสามารถเชื่อมต่อกันได้ตลอดเวลา อย่างที่เพื่อนๆกำลังนั่งดูคลิปนี้อยู่นะครับเพื่อนๆก็กำลังรัก กำลังรับข้อมูลข่าวสารจากผมอยู่นะครับ แล้วก็สามารถเข้าถึง ข่าวสารข้อมูลจากทั่วทุกมุมโลกเนาะ วันก่อนแมนยูกับลิเวอร์พูลเตะกันนะครับใครชนะอ่ะอันนี้ก็เป็นข้อมูลข่าวสารที่เรารับรู้ได้นะครับจาก อีก มุมโลกหนึ่งนะครับเพียงแค่ปลายนิ้ว อันนี้คือการสื่อสารนะครับต่อไปครับเป็นเรื่องของการทำงานการใช้คอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็อินเทอร์เน็ต ทำให้เกิดแนวคิดของการทำงานระยะไกลนะครับอย่างที่เพื่อนๆ กำลังเห็นอยู่นี้ผมก็กำลังนั่งทำงานอยู่นะครับ หรือว่าการทำงานจาก จากที่บ้านนะครับ อย่างโควิดที่ผ่านมานะครับก็คงจะหนีไม่พ้น work from home ใช่ไหมการประชุมออนไลน์ การใช้เครื่องมือในการทำงานร่วมกันนะครับแล้วก็การเข้าถึงไฟล์งาน จากทุกที่กลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมันจะผิดปกติมากๆเนาะ แต่ว่าทุกวันนี้นะด้วยความที่เรามีสมาร์ทโฟนนะเราก็สามารถ เข้าถึงนะข้อมูลข่าวสารเนื้องานได้ เจ้านายสามารถสั่งงานผ่านไลน์ได้นะครับในทุกวันนี้ และก็แน่นอนครับสิ่งนี้ก็จะหนีไม่พ้นนะครับเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันพัฒนาขึ้นนะครับ การแพทย์ก็จะวิวัฒน์เหมือนกัน เทคโนโลยีด้านสุขภาพนะครับเช่นเครื่องไม้เครื่องมือในการวินิจฉัยที่ทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับการใช้ เอ ไอ ในการประมวลผลข้อมูลทางการแพทย์ การพัฒนาวัคซีนนะครับการ พัฒนายารักษาโรค ทำให้การดูแลสุขภาพเนี่ยมีประสิทธิภาพและก็แม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับ กระเถิบมาอีกครับก็จะเป็นเรื่องของการค้าขายในโลกออนไลน์นะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็เป็นเรื่องปกติ ที่จะมีหน้าร้านอยู่ในโลกออนไลน์นะครับการซื้อขายของออนไลน์ก็ได้เปลี่ยนวิธี ที่ผู้บริโภคเนี่ยเลือกซื้อสินค้านะครับเมื่อก่อนการที่เราจะซื้ออะไรเราต้องเห็นก่อนแต่ทุกวันนี้ไม่ต้องเราดูได้จากรีวิวนะครับ ที่คนที่เขาเคยซื้อไปแล้วเขามารีวิวนะครับว่าเป็นยังไงเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการสั่งอาหารนะครับการสั่งเสื้อผ้า การสั่งสินค้าอื่นนะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับเมาส์ปากกาที่ผมกำลังใช้อยู่นี้ก็สั่งจาก อินเทอร์เน็ตเหมือนกันนะครับซื้อจากอินเทอร์เน็ตเหมือนกันเนาะ คราวนี้ เมื่อมีการสั่งซื้อแบบนี้นะครับแน่นอนว่าการชำระเงินนะครับก็จะเป็น เรื่องง่ายนะครับเราไม่จำเป็นต้อง ไปถอนเงินนะเพื่อมาจ่ายหรือจะทำอย่างนั้นก็ได้นะครับ แต่เราสามารถสแกนจ่ายได้เลยเนาะผ่าน คิว อาร์ Code นะครับทุกอย่างมันง่ายสะดวกสบายเพียงแค่คลิกเดียวจบนะฮะ กระเถิบมาอีกก็จะเป็นเรื่องของความบันเทิงนะฮะ ความบันเทิงเนี่ย ปัจจุบันนี้เนี่ยมันมีแพลตฟอร์มเยอะแยะมากมายนะที่จะทำให้เราเนี่ยสนุก ไปกับมันนะครับไม่ว่าจะการไม่ว่าจะเป็นการสตรีมมิ่งวิดีโอนะครับแล้วก็การฟังเพลงผ่านแพลตฟอร์มนะการฟังเพลง ผ่านแพลต เอาใหม่นะ ไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลงผ่านแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ เช่น Netflix YouTube นะ Spotify นะอันนี้ดูหนังฟังเพลงครบหมดเลยนะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็ได้เปลี่ยน วิธีนะที่ผู้คนเนี่ยบริโภคเนื้อหา ความบันเทิงผู้คนสามารถเลือกดูนะครับ หรือว่าเลือกฟังสิ่งที่ต้องการได้ตลอดเวลา โดยไม่ต้อง พึ่งพาตาราง การออกอากาศแบบเดิมแล้วนะครับ เมื่อก่อน คนที่จะ จัดสรรสิ่งที่เรียกว่ารายการมาให้เราก็คือทีวีนะเราไม่สามารถเลือกได้ เต็มที่เราก็แค่เลือกช่องนะ แต่สุดท้ายแล้วมันก็ ยังต้องสโคปด้วยเวลาอยู่ดี แต่ว่าทุกวันนี้เราเลือกเองว่าเราจะดูอะไร เราชอบ ช่องไหน ชอบคนไหน เราสามารถไปกดติดตาม กด subscribe กด follow เขาได้นะครับ โดยที่ เราสามารถรู้ วิถีชีวิตประจำวันของเขาได้ทุกขณะนะครับ แทบจะทุกวันเลยเนาะ และยิ่งมีอ่า Facebook Story นะครับ อันนี้ก็ยิ่งไปกันใหญ่ หลังจากที่เพื่อนๆได้ฟังไปนะครับ ก็จะเห็นว่านวัตกรรมและก็เทคโนโลยีที่ เกิดขึ้นมาเนี่ยมีผลกระทบอย่างลึกซึ้งนะต่อการ ดำรงชีวิตของมนุษย์ ทั้งในด้านการทำงานนะครับ การสื่อสารสุขภาพและก็ความบันเทิง การพัฒนาอย่างต่อเนื่องเหล่านี้เนี่ยทำให้โลกของเรานะครับมีความเจริญก้าวหน้า และก็เชื่อมโยงกันมากขึ้น เนาะ เมื่อก่อนเนี่ยการที่เราจะ เป็นเจ้าของรายการหนึ่งได้นะครับ ต้องใช้ความรู้ความสามารถ ต้นทุนนะครับที่เยอะพอสมควร แต่ปัจจุบันนี้ไม่จำเป็นนะครับ เราแค่มีเวลา เนาะ มีทุนประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็สามารถสร้างรายการของตัวเองขึ้นมาได้ อย่างเพื่อนๆกำลังดูอยู่นี้ก็เป็นรายการที่ผมนั้นสร้างขึ้นมาเองนะครับ โดยที่ผมใช้ กล้องนะครับเว็บแคม แล้วก็ไมค์หนึ่งตัว ไฟ หนึ่งอันนะครับ แล้วก็คอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องนะแค่นี้ผมก็สามารถจัดรายการได้แล้ว เนาะ โอเค ประมาณนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆลองฟังแล้วนะ ก็จะเห็นว่านวัตกรรมที่เราวิวัฒน์กันไปเรื่อยๆนะครับ จนในอีกอนาคตข้างหน้าเนี่ย ไม่แน่ใจว่าเราจะไปในทิศทางไหนนะครับ มนุษย์ของเรา เราจะวิวัฒน์กันไปในทิศทางไหน เพื่อนๆก็รอมาติดตามกันนะครับ น่าสนใจอย่างมากเนาะ ในท้ายที่สุดแล้วเพื่อนๆก็จะเห็นว่าไม่ว่ามันจะ ยุคสมัยจะเปลี่ยนไปยังไงก็ตามนะครับ มนุษย์ ก็ยังบริโภค ในลักษณะแบบเดิม เรายังกินข้าว เรายังต้องดูหนัง เรายังต้องฟังเพลงนะครับ เรายังต้องช้อปปิ้งซื้อของ เรายังต้องสร้างอะไรบางอย่าง นะครับ เรายังต้องทำงาน เรายังต้องหาเลี้ยงครอบครัว เรายังต้องดูแลคนที่เรารัก เรายังต้องไปหาหมอ และก็แน่นอนว่า สิ่งเหล่านี้คือปัญหาของมนุษย์ทุกคนนะครับ และ คนที่สร้างธุรกิจเหล่านี้ขึ้นมาเพื่อที่จะแก้ปัญหาเราของผู้คนเหล่านี้นะครับเขาก็จะได้รับ ความมั่งคั่งนะครับจากประโยชน์ที่เขาสร้างให้กับคนเหล่านี้ เป็นจำนวนมากมายมหาศาล ครับตาม ที่เขาได้คิดได้วางแผนไว้เนาะเพราะฉะนั้นแล้ว สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราก็ต้องทำให้ตัวเองนั้นกลายเป็นคนที่มีคุณค่านะครับทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองนั้นเป็นประโยชน์กับผู้อื่นให้มากที่สุดเท่าที่จะ เท่าที่จะทำได้ เพราะว่าในท้ายที่สุดแล้ว เงินก็จะไปหา คนที่ มีคุณค่าเงินก็จะไปหาคนที่เป็นประโยชน์ นะครับ อ่ะฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ไม่ว่าเราจะวิวัฒน์ไปทางด้านไหนนะครับเราก็ต้อง ยังใช้ชีวิต แบบนี้อยู่นะครับซึ่งมันก็ไม่ได้ต่างอะไรจาก เมื่อหนึ่งร้อยปีที่แล้วนะครับที่เราเคยใช้ชีวิตมานะครับมันก็ยัง อยู่ในรูปแบบเดิมอ่ะเราก็ยังต้องตื่นเช้าขึ้นมากินข้าวเสร็จไปทำงานนะครับถึงแม้ว่างานที่เราทำนั้นมันอาจจะได้สตังค์ไม่ได้สตังค์นะครับอาจจะมีคุณค่าหรือว่ามันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรแต่ว่าเราก็มีความสุขที่เราได้ทำแค่นี้มันก็วินวินแล้วหรือเปล่านะชีวิต เนาะอ่ะฝากไว้ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ